สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามารู้จักสระเออที่มีตัวสะกดกันนะครับ สระเออเมื่อมีตัวสะกด ตัวออ่าง หรือ ตัวอจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ เช่น กอ เออ ดอ เกิด เห็นไหมครับ ดอ เออ นอ เดิน ลอ เออ กอ เลิก ปอ เออ ดอ เปิด นอ เออ นอ เนิน ชอ เออ ยอ เชิญ เช่นเชิญแขกมางานเลี้ยง พอลอเออ นอ เพลิน เพลินคำนี้ก็คือ เพลิดเพลิน มีพยัญชนะต้นสองตัว ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวเนี่ย สระอิจะเปลี่ยนรูปไปอยู่บนตัวที่สองนะครับ รอเออมอเริมไม่เอก เริ่ม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ